ดีครับเด็กๆวันนี้เจอก,กันกับสาระการจัดประสบการณ์ธรรมชาติรอบตัวกับหน่วยการจัดประสบการณ์ข้าวมาอาจะจันเด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับข้าวชนิดต่างๆขั้นตอนการทำนาประเภทของข้าวแล้วก็อาหารที่ทำมาจากข้าวนะครับเดี๋ยวคุณครูใจ้เด็กๆตามพี่มาตูงกับพี่ส้มโอไปดูนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับข้าวข้าวมีประโยชน์ไหมหรือว่าข้าวที่เด็กๆรู้จักมีข้าวอะไรบ้างตามพี่มาตูมกับพี่ส้มโอไปดูกันเลยครับสวัสดีครับน้องๆสำหรับวันนี้พี่มาตูมกับพี่ส้มโอจะพาน้องๆมาเรียนรู้เรื่องข้าวน้องๆครับข้าวเป็นอาหารหลักที่เราทุกคนรับประทานมาตั้งแต่เด็กจนโต ข้าวมีประโยชน์มากมายนับไม่ถ้วนน้องๆพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันเลยนะครับน้องๆครับข้าวมีอยู่หลายชนิดเช่นข้าวเจาว้าข้าวเหนียวข้าวทําเป็นอาหารได้ทั้งอาหารข้าวและอาหารหวานข้าวเป็นอาหารที่ให้พลังงานกับร่างกาย เมื่อเรารับประทานข้าวจะทําให้มีเรี่ยวแรงมีกําลังในการทํางานการเดินการวิ่งและทํากิจกรรมอื่นๆนอกจากนั้นข้าวยังช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตของกระดูกและฟันเมื่อเรารับประทานข้าวจะช่วยให้เรามีร่างกายเจริญเติบโตต,ตามวัย แต่หากน้องๆคนไหนไม่รับประทานข้าวก็จะทำให้ร่างกายผ่ายผอมอ่อนเพลียไม่มีแรงเจ็บป่วยเช่นปวดท้องเป็นโรคกระเพาะและข้าวยังมีวิตามินที่สำคัญอีกหลายชนิดเมื่อเรารับประทานข้าวจึงช่วยป้องกันโรคต่างๆเช่นโรคอ่อนเพลียเบื่ออาหาร โรคเน็บชาโรคปากนกกระจอกโรคแผลที่มุมปากโรคตาสู้แสงไม่ได้โรคโลหิตจางและโรคอื่นๆอีกหลายโรคนะครับน้องๆครับเมื่อเรารู้จักประโยชน์ของข้าวมาบ้างแล้วพี่ก็จะพาน้องๆมาทำความรู้จักการปลูกข้าว และลักษณะของการเจริญเติบโตของต้นข้าวซึ่งการปลูกข้าวเรานิยมเรียกง่ายๆว่าการทำนาและเราก็จะนิยมเรียกผู้ประกอบอาชีพปลูกข้าวว่าชาวนานะครับน้องๆครับการปลูกข้าวหรือการทำนาชาวนาต้องใช้เมล็ดข้าวเปลือกเป็นพันธุข้าวสำหรับการเพราะปลูก โดยอาจจะใช้เมล็ดข้าวเปลือกเพาะเป็นต้นกล้าก่อนปักดำหรือจะใช้เมล็ดข้าวเปลือกหว่านลงไปในแปลงนาเลยก็ได้ซึ่งการทำนาก็จะมีขั้นตอนในการเพราะปลูกอยู่หลายขั้นตอนเช่นการไถพลวนดินให้มีสภาพพร้อมที่จะปลูกข้าวซึ่งในการปลูกข้าวแบบที่ใช้วิธีปักดำต้นกล้า จะมีระยะเวลาการปลูกตั้งแต่เริ่มต้นเมล็ดจนถึงช่วงที่สามารถเก็บเกี่ยวได้ใช้เวลาประมาณ110วันถึง140วันซึ่งก็แล้วแต่ชนิดพันธุ์ของข้าวเราแบ่งระยะเวลาในการเจริญเติบโตข้าวเป็นระยะต่างๆดังนี้นะครับระยะแรกคือระยะฟักตัว คือช่วงระยะเวลาที่มเมล็ดข้าวเปลือกเริ่มงอกออกมาเป็นหน่อเล็กๆซึ่งมเมล็ดข้าวจะงอกได้ง่ายมากหากอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมเพื่อความเข้าใจให้น้องๆดูภาพตัวอย่างประกอบน้องๆครับภาพตัวอย่างที่น้องๆเห็นอยู่นี้เป็นภาพขยายใหญ่มากกว่ามเมล็ดข้าวของจริงนะครับระยะที่สองก็คือ ระยะต้นกล้าคือช่วงที่มเมล็ดข้าวเปลือกงอกจนกระทั่งแตกเป็นกอใช้เวลาประมาณ10 2ถึง20วันอยู่กับสายพันธุ์ของข้าวนะครับระยะที่3คือระยะแตกกอคือช่วงหลังจากการปักดำกล้าของต้นข้าวแล้วประมาณ30 5 0ถึง50วันซึ่งก็ขึ้นอยู่กับพันธุ์ข้าวแต่ละชนิดนะครับ ระยะที่4ี่คือระยะการก่อช่อดอกต้นข้าวจะมีจุดเกิดช่อดอกขึ้นภายในลำต้นและจะมีการเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆจนถึงช่วงต่อไปซึ่งระยะเวลาการก่อช่อดอกจะประมาณ60วันก่อนการเก็บเกี่ยวซึ่งขึ้นอยู่กับพันข้าวแต่ละชนิดนะครับระยะที่5ระยะตั้งท้อง เมื่อช่อดอกเริ่มเติบโตและพัฒนาขึ้นจนสมบูรณ์ใช้เวลาประมาณ30วันจากนั้นก็จะเข้าสู่ช่วงที่เข้าออกรวงระยะที่6ระยะเมล็ดข้าวสุกแก่คือช่วงเวลาที่เมล็ดข้าวสุกเหลืองอารามเต็มท้องนามีความสวยงามมากซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่ชาวนา พร้อมเก็บเกี่ยวอีกครั้งหนึ่งนะครับน้องๆครับตอนนี้น้องๆก็คงได้รู้แล้วว่ากว่าที่เราจะมีข้าวรับประทานนั้นมีลําดับขั้นตอนที่ยุ่งยากใช้เวลายาวนานมากในการทำนาชาวนาต้องเหน็ดเหนื่อยมากและกว่าที่คุณพ่อคุณแม่จะทำงานเพื่อหาเงินมาซื้อข้าวให้เรากินได้ คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องเหน็ดเหนื่อยมากเช่นกันดังนั้นน้องๆทุกคนจึงต้องรู้จักคุณค่าของข้าวอย่ากินทิ้งกินขว้างต้องกินข้าวให้หมดจานทุกครั้งนะครับ